วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกครับคุณผู้ชมพอครับบรรยากาศครับ เนี่ยบนท้องฟ้ามีแต่เมฆนะครับ โอ้โห เนี่ยครับท้องฟ้ามีแต่ เมฆครับ เดือนธันวาธันวาในฝนตกน่าจะดีนะครับ <laughs> แต่ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาล้างคนเดียวแล้วคุณผู้ชมเนี่ยครับ เราอยู่ในป่าคนเดียวก็ต้องล้างคนเดียวแล้วครับ เอ้ยล้างเสร็จล้างก่อนครับ อ้าวไปไกลๆครับ เพื่อจะได้หันผม <laughs> หันหน้าผม <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม เราใจน้ำไปหลายแล้วครับนี่ประมาณเกือบสิบลิตรนะคุณผู้ชมเนี่ย นี่เราก็มาใจเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็มาหดน้ำ ต้นไม้นะครับ เราอยู่ในป่าก็ต้องใจน้ำให้เป็นประโยชน์ครับ น้ำที่เราเหลือเนี่ยเราจะมาทิ้งแล้วครับเราจะมาลดน้ำต้นไม้นะ ต้นไม้ต้น ที่เราปลูกไว้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ลำลา พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน ไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ